มีอะไรจะฝากถึงทุกๆคนไหมครับ ก่อนที่จะไป
ยังนี่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ก็
อ๋อ
อยากบอกว่าทุกคนเล่นดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็พี่หยินกับพี่ คือแสดงความรู้สึกมาแบบ หนูนั่งร้องไห้เลย แต่ว่า พอเข้ามาดูไลฟ์ปุ๊บหนูปรับความรู้สึกไม่ถูกเลยว่าหนูต้องร้องไห้หรือว่ามีความสุขก่อนดี
อ๋อ
ซึ่งบอลก็ร้องไห้นี่
โอ้ยกูเล่นไปแล้วไงเป็นคนอื่นมั้งเร็ว
ดีฮะดี
อ่า
ได้ครับ ก็นะครับผมก็
ขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับผมจบแล้ว
ครับก็ฝากติดตาม Rookie Thailand ต่อไปนะครับ
นะอย่าเพิ่งเผานะอย่าเพิ่งเผานะครับ
ที่สำคัญต้องต้องกดวางกันด้วย
กดยังไงครับผม
กดอย่างนี้
มันต้องวางในฝั่งนั้นหรือเปล่า
จริงเหรอ
นี่อันนี้ได้อันนี้ได้
ได้
เอาเอา
วันนั้นแล้วมึงไล่กูออก
ผมเพิ่งรู้แล้วเพิ่งรู้
อ่าคนต่อไปครับผม
อ่ะคนต่อไป
ผมโอเคถือไม้ให้หน่อย
เมื่อกี้คนถือก็ไม่ได้ซูมนะ
เออไม่ไม่เห็นหน้าเลย
พยายามจะเอียงอยู่ไงแต่ว่าคนไหน เอามึงเลือกสิ
เอาชื่อนี่นี่ไหมโนเตอร์ไหม
โอ้โหแต่ละคน
เรียกมาคุยตรงนี้ก็ได้แล้วกันนะ
อ่าโอเคพี่คนนี้แล้วกันครับ ชื่อเป็นชื่อเลยคนแรก รอสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหันไปมองเลย
ขันเข้ามึงสิมึงแบบคุยกับเขา
เมื่อกี้ไอ้บอลก็หัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
ขึ้นอ่ะ
ต้องให้ได้อยากได้เห็นทุกคนน่าจะต้องมีคน
เออมีคนถือ
ใช่
จะได้แบบ ผู้โชคดี
แต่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 ติดกล้องต้องกล้องใหญ่นะต้องติดกล้องใหญ่
ต้องเข้าจากฝั่งนู้นหรือเปล่า
ได้ยินไหม
อ๋อ
อ่ะคุณถือนั่นเองนะโอเค
อ่า
อ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปกูถือ
ได้ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปส่ง
สวัสดีครับ
ครับให้เสียงต้องเพิ่มเสียง
ได้ยินไหม
โอ้โห
ทำไมเน็ตกระตุก
เหมือนเหมือนไปโดนปุ่มปิดเสียงหรือเปล่า
เออเหมือนแบบเอ้ยอันนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าผมว่า
นะครับผมพี่พี่เขาบอกว่า
อ่าได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินละ
อ่ารู้สึกไงบ้างครับหลังจากดู Best Story จบครับผม
ก็คงอยากเผาลูกกี้แหละ
อยากเผา
อยากเผาลูกี้เหมือนกัน
อ๋อ
อ้าวทำทำไมล่ะทำไมถึงอยากเผาล่ะครับ
ไม่
จุ่มกันเก่ง
ก็มันขัดใจนิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ได้อยู่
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 ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ได้อยู่แปลว่า
นี่เราอยากจะฝากถึงแบบเอ่อ
ทุกคนทุกคนดีกว่าฟัง
เออแค่มาถึงทุกคนไหมฮะ
ฝากถึงทุกคนเหรอ คือจะบอกว่าเป็นเรื่อง
ไม่ได้ยินเลย
คือทุกคนเล่นดีมากเล่นดีมาก ได้ยินไหมคะ
เฮ้ย ครับ อาจจะต้องพูดใกล้นิดหนึ่งได้ไหม
ครับผมขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ถ้าตะโกนนี่ที่บ้านจะว่าไหมครับ
ฮัลโหลครับ โอเคเอาเลยครับตะโกนเลยครับ
ดีมากเลย
ทุกคนเล่นดีมากจริงๆ
ทุกคนเล่นดีมากครับ
พี่ตะโกนอยู่ ทุกคนเล่นดีมาก ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ เป็นเรื่องที่อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมาก ๆ เลยทำให้นึก
อืมขอบคุณมากครับ
แล้ว
ก็ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมไปฟังเพลงของผมด้วยนะครับ
โอ้โห เพลงมันยังไม่ปล่อย
โอเคโอเคในวัน
ได้เลยจัด
ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายฮะ
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นวิวให้จุกๆเลยค่ะ
ได้เลยครับ
จุกๆเลย
ผมจะรอดู
ค่ะ
ไม่หันมาหากูทำไมล่ะ
กูเขิน
มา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 ฝั่งนี้บ้างมาฝั่ง
เฮ้ยคนพิษประเด็นนะ
อืม มาฝั่ง
ต่อไปไปที่
มาฝั่งนี้บ้าง
โอเค อันนี้มันนิ่งมาแล้ว
อ่ะ
อ่ะผมผมก็เหรอ
ถือเลยถือเลยจัดเลยเฮีย
กดไงนะ
เอ่อบวกบวกบวก
บวกบวกบวก
ใช่ใช่
เอ่อ
สักคน
คือเราขอเขาไปเหรอ
เรากดขอเขาไป ไม่ไม่ไม่อันนี้คือคนที่ขอเรามาแล้ว
อันนี้คือคนที่ขอเรามา
อ่ะ
เราต้องแบบเลื่อนเลื่อนป่ะ
แล้วแต่พี่ อ้าวคุณวิลาวัน
มีตอนเก่าด้วย
ใครเรียกฟิลเตอร์ แก้มแดง
แก้มแดงเชียว
ไม่อยาก
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ครับผมชื่ออะไร
ก็อยู่ใกล้ก็ไม่ได้พูดมาเนอะ
ช่วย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 ทำหน้าที่พิธีกรหน่อยฮะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเหมือนกันครับมือมือสั่นเลยฮะเนี่ย
ใช่ครับเป็นไงบ้างครับกับ อี พี สุดท้ายครับผม หลังจากที่ดูแล้ว
โอ้ บางทีโมโหเฟิร์นตั้งแต่แบบเหมือนแบบโมโหอ่ะ
อ๋อเป็นเฟิร์นโอเค
แสดงว่าเขาแสดงได้ประสบความสำเร็จ
อ่าใช่ใช่
ขอถามฉาก ขอถามฉากหนึ่งได้ไหมคะ พอดีว่ามันมันมีฉากที่พี่วอต้องไปนอนกับหญิงในห้องอ่ะ มันฉากนี้มันไม่ได้ออกใช่ไหม
พี่วอต้องไปนอนกับหญิงในห้องไงไอ้ฉากที่มันลงในโปสเตอร์ที่เป็นแบบนอนหัวชนกัน
เก่าๆอะค่ะ
ไม่มันเหมือนจะเป็นรูปที่ถ่าย
ใช่ใช่ครับเป็นรูป โปรโมท
อ่า มัน
โอ้ยไม่
ประมาณว่า
โอ้ยไม่ลงปกหรอโอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
โปสเตอร์
ใช่ใช่
เป็นโปสเตอร์ครับผม
โอ้ โอเคนึกว่า
ปูนปาเตอร์
เฮ้ยเตอร์ก็ไม่ใช่
ปูนปาเตอร์ไง
ปูนปาเตอร์
อ่าแล้วแบบว่า
หมดเวลา
รู้รู้สึกให้คะแนนกับซีรีส์นี้ยังไงฮะ คำถามกู
ให้ ให้เต็มสิบเลยค่ะ เรื่องนี้โดนใจมาก
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปเจอกันครับ
เฮ้ย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ อ่ะ
ไปครับ
กดให้หน่อย
กด
ต่อไปเป็นพี่บอลเลยครับผม
เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะกดยังไง
กดกดยังไง
ข้างบนเนี่ย
ข้างบน
เฮ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว
ยกเลิกทำไม
สีแดงกดสีแดง
อ๋อโอเคมันมีสีแดง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย มา เอ่อปึ๊บกดโชะเดะเออ
ไม่สั่นได้ไงอะอยู่เลย
กล้องสั่นมากครับ
อ๋อเป็นกูก็ไม่กดหรอกนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 วันเดี๋ยวกูเพื่อนยังไง
ไอ้มาแล้วมาแล้ว
ไม่ยอมกด
ใช่ป่ะเมื่อกี้เสียง
เห็นมันเป็นตัวนี้
สวัสดีครับ
ไม่ไม่พี่บอก
แป๊บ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 
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาคนเดียวเอา
ไม่ใช่
มันนั่งคล้ายๆกันเลย
มึงขำอะไรนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ดูจบ อี พี สุดท้าย
หนูร้องไห้แล้ว
คือร้องไห้เพราะว่าเรื่องมันเศร้าเหรอครับ
ต้องมาเจอมึงอะ
มามามา
เออหนูมือสั่น
ไม่ก็เขายังไม่ได้ตอบเลยไง รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกแบบมันมันแอบมีสับสนนิดนึง
ตรงไหน
สับสนสับสนในเนื้อเรื่อง
มันเร็วอ่ะมันเร็วไปแล้วก็แบบ
อ่าโอเคก็คือ มันจบไวไปใช่ไหม
คืออะไรคะขอชอนี่คืออะไรชอช้างขอชอช้าง
อ๋อที่เขียนเสื้อว่ามันหมายความว่ายังไง
อ๋อกูชอกูชอ
อ่า
มันมีขอช้อน
ไม่จบเน็ตกากเน็ตกากเน็ตค้างใช่ไหม
กูชอนะ
เออน่าจะกูชอ
เขางงว่ากูชอมายังไงเหรอ
ใช่
เขาก็แซวว่ากูชออะไรเต็มๆจะเขียนว่าอะไร
เออ
ก็
คือแบบน่าจะมาจากคำว่ากูชอบนี่แหละแต่ด้วยความที่
ชอบใคร
ชอบอะไร
ใคร
ไม่คือเขาถามว่ามายังไงมันต้องเริ่มมาจากว่าเบสเลยเขียนว่าแบบกำลังเขียนว่ากูชอบถูกไหม
แล้วชอบแล้วชอบอะไรครับ
แต่ดันแต่ดันไปเห็นว่าแบบว่าเฟิร์น
อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ หญิงชอบก่อนหรือว่าวอชอบก่อนคะ
อ่า basic คำถามยอดฮิตประจำสัปดาห์
น่าเสียดาย น่าเสียดาย
น่าเสียดาย
เอาหมดเวลา
น่าเสียดายที่เวลาหมดไปแล้ว
เออเวลาหมดแล้วนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ
เดียวเองอ่ะมึงเชื่อไหมเดี๋ยวคนต่อไปก็ถาม
อ่าเชิญครับ
เรามาเป็นคุณ warwanarat นะฮะ
เซฟกดยังไงนะ เซฟนะ นี่แหละ
อ่าฮะจัดไปเฮีย
เอ้ยมาดิ
อ๋อ
ไม่
ให้หนูเปิดไฟก่อน
อ่าครับ
โอเคครับ
สวัส
ดีค่ะ สวัสดีค่ะได้ยินไหม
ได้ยินครับเป็นไงบ้างครับดูซีรีส์จบไป
ก็ร้องไห้ ร้องไห้หนักมาก มากเลย พี่วอแสดงดีมากเลย
ครับ
โอ้ย ไม่จริงเรื่องนี้
เป็นไงให้กี่คะแนนครับให้กี่คะแนน
ไม่ต้องพูด
หนูให้หนูให้ล้านคะแนน
ฮะ
ให้ล้านคะแนน
ล้านคะแนนเต็มสิบล้านเลย ขอบคุณที่ชอบไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามเลยครับ
ก็ตัวละครไหน ใบนี่หมดสิทธิ์เลย
มีมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
โอ๊ย เมื่อกี้ถามไปแล้วว่ายินหนูหนูว่าอยู่ทีมยินชอบก่อน
โอเคครับวันนี้ก็หมดเวลาพอดีเลยนะ น่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย เออใช่ครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ใจจะขาดแล้วคืออยากจะตอบจริงแต่ว่า
มันไม่ได้จริงๆสรุปต่อไป
คือตอนนั้น
เปิดมาคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวที่
เปิดมาปุ๊บรีบเล่นเลย
คือมันผู้หญิงไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา
โอเค อ่า
หรือว่าจัดไหม
เอ้ยมันเข้าไปเลือกสุ่มยังไงนะ
เข้าไป
ตรงนี้วิดีโอใช่
เออ
มันจะใครก็ได้ ได้
คนต่อไปมานี่คำถามขึ้นก่อน
โอ้เลยไม่ไม่เรา
ยังไม่หมดเวลา
เราต้องยิงก่อน
เอ๊ะเราหา
คนนี้คนสุดท้ายแล้วนะครับ
เราเราพยายามหาแฟนบอยด้วยเนี่ยจะได้
อ่าหลากหลายหลากหลาย
เปลี่ยน
สรุปสไลด์ไปไม่เจอเลย ไอจีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งมัน
หมดเลย
ซึ่งมันก็จริงอะ
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นผมจะไม่หาละมันดูจะนานไปหน่อย
อ่ะมาสักหนึ่ง
สักหนึ่งไหม
นี่เลยแล้วกัน
โชะ
โนเตอร์
นี่เลยกัน
ก็จริงนะ
เฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วลุ้นลุ้นเรามาลุ้นกัน
ไม่พอมึงพูดเขาไปเปลี่ยนเลย เขาพับจอไปเปลี่ยนเลย
แดง
สรุปไงเป็นแอคแฟนเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แฟนมาคุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การรับชม อี พี สุดท้ายนี้
ก็ดีนะครับ คือว่าเพิ่งสารภาพตามตรงว่าเพิ่งเป็นหมูยอมาเมื่อสัก สามสี่วันที่ผ่านมาเอง
แล้วจะเป็นต่อไหมครับผม
เป็นครับเพราะว่าเพิ่งสั่ง เอ่อ photobook อ่ะเดี๋ยวโชว์ photobook แป๊บนึงนะ
มี photobook ด้วย
ฮะเนี่ยนะ
photobook
photobook
มี อันนี้เห็นไหมอ่ะ
โอ้ย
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 เป็นสามสี่วันก็คงได้ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับก็เราก็รู้สึกว่ากำลังรอ ตัวเขาเรียกว่านะ เอ่อโปรเจกต์ เอ่อ one thousand day ป่ะ ที่กำลังจะออกมาใหม่ป่ะ
อะไรนะครับ
ที่กำลังจะมีโปรเจกต์ตัวเอ่อ one thousand day อะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่กำลังกำลังรอไม่แน่ใจว่าเปิดเปิดออเดอร์ไปแล้วหรือยัง
เป็นเป็นตัวนั้นด้วยตัวนั้นไม่ใช่ซีรีส์ครับตัวนั้นจะเป็นเหมือนเป็น photobook
ใช่ใช่กำลังรอตัวนั้นอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่เราถ่ายทำกันเอ้ยเรา
แล้วก็ตอนนี้กำลัง กำลังตามล่า cast เอ่อเล่มที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คือตอนนี้ ติดต่อไปที่สำนักพิมพ์แล้วล่ะแล้วเขาบอกว่ามันหมดแล้ว
เล่มเล่มนั้นดี
ใช่ก็เลย
แต่ว่าเสียดายจริง
ที่เอเจนซี่เจ้า
สุดท้ายอยากจะฝาก
สุดท้ายอาจจะฝากอะไรถึงถึงพวกเราไหมครับมีอะไรฝากกับพวกเราไหมครับ
ครับผม
เออจริงๆเราชอบนะครับเพราะว่าซีรีส์อ่ะคือมันโอเคเนื้อหามันค่อนข้างเร็วแหละแต่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับตัว tie-in ของของค่ายก่อนแล้วค่อยแล้วค่อย implement ไปไปเป็นตัวเอ่อซีรีส์เต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
มองขาดนะฮะ
มองขาด
อ่านเกมยังไงล่ะ
ในความเป็นจริงแล้ว
บอกนะ
เป็นแบบ
เป็นอย่างนั้นแหละ
โอเคครับผมก็
ครับผม
วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมคุยกันไปครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่าทุกคนกลับมาที่ Facebook ครับผม
อ่ะกลับมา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 
ต้องต้องปิดเลยไหม
ไม่ เขาบอกว่าคุยนิดหน่อยก่อนแล้วค่อยไปร้องเพลง
เรื่องมึงครับคุยนิดหน่อยก่อนเหรอ
แบบนั้นแหละ
อ่ะ ก็ได้ผู้โชคดีไปแล้วหกท่าน